ในอันนี้คือ หน้าของกรมที่ดิน สถานที่
รู้เจ้าหน้าที่เหรอ
คนเยอะนะวันนี้ คนเยอะมากเลย ถึงคิวฉันหรือยังไม่รู้ โอ้ยดูคนเลยเยอะแยะเลย พี่น้องเอ้ยคนเยอะมากเลย คนเยอะมากที่นั่งไม่มีโอ้มีแล้ว ได้ที่นั่งแล้ว อะใครบอกห้ามนั่งฮะ
นั่งได้
นั่งได้แต่เขาห้ามนั่ง
ห้ามแล้วจะดูดิ
อ๋อ ที่การห้ามนั่งห้ามได้ไง
นานแล้วเนาะ
เออตั้งแต่โควิดมั้งเนาะ เออคนเยอะมากเลยพี่น้องโอ้ยวันนี้อยู่ทั้งวันแน่เลยวันนี้ กว่าจะถึงคิวคิวอะไรแล้วยาย
ห้าสิบกว่า
หืม
ห้าสิบเอ็ด
อ่ะชั้นสี่สิบแปดไม่ใช่เกินแล้วนี่ แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง เข้ามากรมที่ดินแล้วนะคะเข้ามาข้างใน โอ้ยเพิ่งจะอันดับที่หกศูนย์ศูนย์สามเรา เจ็ดศูนย์ศูนย์เก้าโอ้ยอีกนานพี่น้องเอ้ย กว่าจะถึงคิว นั่งจน ตาเหลือกตาแหลก นี่เห็นบ่ ทุกคน คนเยอะมากเลยวันนี้ โอ้ยเยอะเยอะเยอะ กว่าจะถึงคิวเรานั่งตาแฉะ พี่น้องเอ้ย เจ้าหน้าที่วันนี้คนเยอะ ขมักเขม้นทำนะ เราอยู่แผนกตรงนี้ ช่องเจ็ดเนี่ย นี่ก่อนนะคะพี่น้อง สั่งกาแฟ พ่อค้า อันนี้อยู่หน้า กรมที่ดิน บุรีรัมย์ นี่มาสั่งกาแฟกิน อ่าเสร็จแล้ว เท่าไหร่ยี่สิบห้า โอเคค่ะได้แล้วค่ะ กาแฟโอเค ได้กาแฟแล้วเด้อพี่น้อง เอาไปกินกันนะ นี่อู้แดดเปรี้ยงมากเลยพี่น้องเอ้ย แดดร้อนมากเลย โอ้ยเนี่ย อยู่หน้ากรมที่ดิน แดดเปรี้ยงเลย มากับรถคันเก่าๆ นี่มากับรถคันเก่า เดี๋ยวเอากาแฟไปกิน ก่อน แล้วค่อยกลับบ้าน เนี่ยที่นั่งก็มี พี่น้องไง ว้าย กินกาแฟก่อนเด้อพี่น้อง เย็นๆ กว่าจะเสร็จ
โคโรนาจะร้อนนะคุยไป
ห้าโมงสี่โมง เนี่ยเห็นไหมอ่ะ ทำไมไม่ให้แก้วเนาะ ลืมแก้ว พ่อค้าลืมแก้วโอ้ลืม ลืมหลอด เอาหลอดก่อน